การเปิดรับสมัครเลือกตั้งที่ผ่านมา เรียบร้อยกี่จังหวัด
ช้าครับด้านนี้ฮะด้านนี้ฮะด้านนี้ฮะด้านนี้
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตออกนิดนึงนะครับ
ออกอากาศให้กับทางสำนักงานภายในวันที่ 6 เพื่อจะได้ตรวจเทปก่อนที่จะส่งให้สถานีออก
ผู้แทนพรรคฮะ ที่นโยบายของพรรค อีก1 ชั่วโมงเจอกันครับ
เชิญครับเชิญครับพี่ครับเชิญเลยเชิญนะครับ
เชื่อสุภาพิธรรมในส่วนนี้ ขออนุญาตให้ดู ตารางรถไฟตามไปด้วยว่าเหตุผลตามข้อกฎหมาย ในเบื้องต้นเนี่ยจะมีการประชุมตามระเบียบวาระจนเสร็จก่อน
เป็นไงหัวหน้า ส่งผู้ใดลง
นะครับขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ ทุกท่านมีความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อจะสนองพระเดชพระคุณอย่างเต็มที่ ดังนั้นที่มีคนคาดการณ์ว่าท่านจะถอดใจลาออกผมขอยืนยันว่าเป็นเพียงข่าวลือครับยืนยันครับ ในส่วนของการปฏิบัติหน้าที่ท่านจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลางสุจริตนะครับโปร่งใสและเที่ยงธรรม และจะให้ความยุติธรรมแก่ทุกฝ่ายนะครับในเลือกตั้งสสในวันที่2 กพ.เนี่ยจะมีหรือไม่ ท่านคณะกรรมการการเลือกตั้งยืนยันว่าเมื่อมีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งในวันที่2 กุมภาพันธ์ 57 แล้วเป็นกฎหมายเป็นพระบรมราชโองการแล้ว หากไม่มีกฎหมายอื่นใด ท่านจะเดินหน้าจัดการเลือกตั้งอย่างเต็มกำลังความสามารถครับยืนยันครับ การขยายวันรับสมัครใช่ไหมครับ มีผู้สงสัยมากเหลือเกินว่าจะมีการขยายวันรับสมัครได้ไหมผมขออนุญาตทบทวนก่อนท่านมีในมือไหมครับ เอกสารที่เป็นตารางรถไฟ ท่านมีในมือครับเพราะเราแจกไป
วันที่ 9 นะครับถึงวันที่ 15 นะครับ ก็จะเป็นวัน9 ถึง 18 ถึงวันที่ 15 นะครับก็จะเป็นวันที่ ผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับที่ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งไม่รับสมัครนะครับไปยื่นคำร้องต่อศาลฎีกานะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นข้อกำหนดของที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกานะครับที่จะต้อง